ครับสวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกุมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ตอนนี้ก็จะเป็นคำทำนายในเรื่องงานเงินและก็ความรักโดยจะเป็นคำทำนายในรอบเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนช่องเราต่อไป และตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาชาวราศีกุมอ่ะตัวคุณจะมีการติดต่อดำเนินงานกับกลุ่มคนหรือหน่วยงานต่างๆหรือต้องทำอะไรร่วมกับผู้อื่นค่อนข้างเยอะในเดือนนี้นะครับเนี่ย ซึ่งมันก็จะนำพามาซึ่งความมั่นคงในเรื่องความเป็นอยู่แล้วก็การเงินให้กับคุณด้วยอ่ะ ตอนนี้มันจะมีการช่วยเหลือเอื้อประโยชน์กันเป็นอย่างดีนะครับในสังคมที่คุณอยู่เนี่ยโดยที่ตัวคุณอ่ะอาจจะเป็นผู้ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าต้องให้ความช่วยเหลือกับผู้อื่นก็ได้นะ อดีตที่ผ่านมานะคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอิสระในตัวเองนะอยากทำอะไรเนี่ยก็ทำตามที่ใจตัวเองต้องการและคุณก็ยึดมั่นในจุดยืนจุดนั้นมาตลอดอะทำในสิ่งนั้นเรื่อยมานะครับ แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ จากที่เคยเป็นอิสระทำอะไรอยู่กับตัวเองมาตลอดเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนตัวเองมาสู่การที่ทำอะไรโดยที่อิงกับกลุ่มคนหรือว่ากลุ่มสังคมซึ่งมันก็จะมีระเบียบมากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะเนี่ย จากที่เคยทำงานอิสระหรือว่างงานมาบางทีคุณอาจจะได้เข้าไปทำงานในองค์กรหรือบริษัทก็ได้นะครับ หลายๆอย่างในชีวิตตอนนี้คุณก็คงจะไม่ค่อยชอบใจกับมันสักเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวคุณเนี่ยต้องเก็บเป้าหมายความต้องการต่างๆไว้ในใจตลอดนะสิ่งต่างๆเนี่ยคงทำได้เพียงแค่คิดนะครับในช่วงนี้นะ สภาพแวดล้อมของคุณเนี่ยดูมันจะค่อนข้างจริงจังมากเลยนะครับมันอาจจะมีสิ่งที่ต้องใส่ใจและดูแลแก้ไขกับสิ่งต่างๆค่อนข้างเยอะอะหรือไม่ก็ตัวคุณเนี่ยอาจจะกำลังโดนจับตาดูอยู่ก็ได้นะ คุณก็หวังให้สิ่งเหล่านี้มันผ่านไปแล้วก็จบลงไปได้ด้วยดีนะเพื่อที่จะได้มีความสุขสมหวังในเป้าหมายที่คุณต้องการนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องทุ่มเทแล้วก็หนักเหนื่อยกับสิ่งที่เป็นอยู่ณตรงนี้ไปก่อนนะ อืม นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับทีนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้างนะ อืมไพ่ด้านการงานเนี่ยมองภาพรวมแล้วผมก็เห็นถึงพลังงานของการต้องเฝ้ารอจังหวะนะครับเนี่ย ใบแรกเป็นไพ่แปดดาบอ่ะมันเป็นการที่คุณเนี่ยต้องอยู่ในกรอบหรือว่าอยู่ในปัญหาต่างๆที่คุณไม่สามารถออกมาจากจุดนี้ได้อะต้องอดทนอยู่ในสิ่งที่เป็นอยู่ณตรงนี้ไปก่อนนะ แล้วก็เป็นไพ่เด็กถ้วยอ่ะตัวคุณก็มีความคิดมุ่งหวังอยากจะมีการเจริญพัฒนาก้าวหน้าในตัวเองอยู่นะครับเนี่ยคุณมีเป้าหมายในใจอยู่ แล้วก็เป็นไพ่ควีนถ้วยตอนนี้มันก็จะโดดเด่นในเรื่องการเก็บข่มสิ่งต่างๆเอาไว้ในความคิดเป็นความลับในใจนะมันเป็นช่วงของการที่ไม่สามารถเปิดเผยความต้องการออกมาได้อะคุณมีเป้าหมายที่ดีในใจแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่สามารถเปิดเผยและทำกับมันได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ตามด้วยไพ่เจ็ดเหรียญมันเป็นช่วงของการรอจังหวะรอโอกาสที่จะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการทางด้านการงานนะ คุณก็ยังมีอะไรที่คุณต้องทำอยู่นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการแค่นั้นเองนะ เนี่ยคุณก็รอจังหวะที่มันเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่ใบนี้ก็เกี่ยวข้องกับสื่อต่างๆนะสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์เนี่ยงานของคุณเนี่ยมันจะโดดเด่นและไปได้ดีนะกับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องออนไลน์มันจะเดินหน้าไปอย่างดีมากนะครับหรือถ้าหากว่าคุณติดอยู่กับอะไรเก่าๆเดิมๆอยู่แล้วคุณอยากจะมีหนทางช่องทางพัฒนาใหม่ๆเนี่ย ก็ลองเข้าไปในอินเทอร์เน็ตหนทางทางการงานดีๆเนี่ยมันรอคุณอยู่ตรงจุดนี้นะครับทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านการเงินกันบ้างนะ ด้านการเงินเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ไม่ดีออกมาสักเท่าไหร่นะ ใบแรกเป็นไพ่สี่ถ้วยอ่ะเหมือนกับว่าสิ่งต่างๆทางการเงินอ่ะมันจะไม่เป็นสิ่งที่คุณชอบแล้วก็มีความพึงพอใจกับมันนะ คุณก็ต้องอดทนกับตรงจุดนี้ไปก่อนนะ เนี่ยมันเป็นไพ่สามถ้วยมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณต้องเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนสังคมเยอะแยะมากมายภายนอกเนี่ยและคุณต้องรักษามิตรภาพดีตรงนี้เอาไว้อ่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเหมือนกฎระเบียบจารีตบางอย่างที่มันขัดขวางแล้วก็กดข่มตัวคุณเอาไว้อะไม่ให้เดินหน้าทางการเงินที่ดีได้อะ เนี่ยไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยมันก็เป็นตัวขัดขวางป้องกันคุณอยู่อะไม่ให้สามารถทำในจุดที่คุณต้องการนะคุณก็ต้องเก็บข่มความต้องการตัวเองเอาไว้อะเพื่อรักษามิตรภาพดีๆเอาไว้ก่อนนะครับ หรือมันเป็นการทำเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมนั่นเองนะเนี่ย ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่ใบนี้บอกว่าในเรื่องราวการเงินต่างๆคุณนะคุณต้องมีผู้รู้หรือผู้ที่มีสถานะที่สูงกว่าคุณทางด้านการเงินนะเป็นผู้ดูแลหรือว่าให้คำแนะนำให้การช่วยเหลือคุณตรงจุดนี้นะ ดูเหมือนมันจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะสามารถทำอะไรอย่างเต็มที่ตามใจตัวเองได้ทางด้านการเงินนะเนี่ยอาจจะต้องไป ขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากตัวเขาอ่ะ หากว่าคุณหาคนที่มาช่วยเหลือดูแลทางการเงินได้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณในตอนนี้นะ โอเคทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านความรักกันบ้างครับให้กับคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันแล้วแต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะ หน้าไพ่คนโสดที่มีคนคุยเนี่ยใบแรกเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องมองในเรื่องความมั่นคงในฐานะความเป็นอยู่ทางการเงินคุณต้องมองเรื่องความมั่นคงเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้นะ มันอาจจะทำให้คุณกับคู่เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันนะต้องมีการยอมถอยแยกจากกันออกมาเพื่อไปเดินหน้าทำในหน้าที่ต่างๆนะที่จะมอบความมั่นคงในความเป็นอยู่ให้กับพวกคุณนะ แล้วก็เป็นไพ่คิงเหรียญเนี่ยมันจะเป็นการมองสิ่งต่างๆในชีวิตอย่างจริงจังแล้วก็ไม่ประมาทนะครับเนี่ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการสร้างพื้นฐานชีวิตให้มันดีแล้วก็มีความแข็งแรงยั่งยืนเอาไว้ก่อนนะก่อนที่จะมาเดินหน้าทุ่มเทกับความรักนะคุณก็ยังมีความหวังดีๆที่จะให้ความรักที่มีเนี่ยมันพัฒนาก้าวหน้าไปได้อะคุณเห็นแล้วว่าจะมาทำอะไรเล่นๆหรือว่าเป็นความรักที่หวานชื่นอย่างเดียวมันไม่พอแล้วอะมันน่าจะทำให้ความรักของคุณนะมันไม่ประสบความสำเร็จไง คุณมุ่งหวังถึงสิ่งดีๆทางความรักถึงได้มาจริงจังกับหน้าที่การงานหรือความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะครับ หรืออีกแง่นึงก็คือมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการพักตัวพักใจจากปัญหาความรักที่แย่ๆมาสู่ความมั่นคงในชีวิตของคุณก็ได้นะหยุดพักความรักแล้วก็มาเดินหน้าในเรื่องความมั่นคงการงานการเงินก่อนดีกว่า ทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายเนี่ยคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่ห้าไม้เท้านะมันเป็นเรื่องความขัดแย้งความไม่ลงรอยกันระหว่างคุณกับคู่อาจจะเป็นเรื่องจุดยืนหรือว่าสิ่งที่มองที่มันไม่ตรงกันนะครับการที่คุณจะไปเดินหน้าทำอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับความรักเนี่ยไปมุ่งในเรื่องการงานการเงินเขาอาจจะไม่ชอบไง หรือไม่ก็ตัวคุณกับคู่เนี่ยอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ก็ได้นะแล้วก็ตามด้วยไพ่สเตนอ่ะมันเป็นเรื่องของการพยายามกดข่มเอาชนะการไม่ยอมกันนะ เนี่ยต่างฝ่ายต่างก็มีความรุนแรงใส่กันหรือถ้าหากว่าคุณมีความมุ่งมั่นที่จะไปทำในเป้าหมายของคุณเนี่ยเขาก็มองว่าคุณก็มีความชัดเจนแล้วก็มีความแข็งก้าวมั่นคงในตัวเองอะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงในสิ่งนี้ได้ง่ายๆนะ เนี่ยแล้วก็เป็นไพ่สี่เหรียญมันเป็นการที่คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีพื้นที่ส่วนตัวกันค่อนข้างสูงอะไม่ค่อยเปิดเผยไม่ค่อยแชร์เรื่องราวต่างๆกันสักเท่าไหร่อะหรือเขามองว่าคุณเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องการงานการเงินเป็นสิ่งสำคัญก็ได้นะมองเรื่องผลประโยชน์การเงินนะ แล้วไอ้การที่มีการแยกตัวออกจากกันตรงจุดนี้เนี่ยที่ไม่มีเวลาให้กันนะ มันอาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ยเริ่มคิดวางแผนทำอะไรลับหลังกับตัวคุณอยู่ก็ได้นะหรือแง่หนึ่งเขาอาจจะมองว่าการที่คุณแยกตัวหายจากไปเนี่ยคุณอาจจะไปแอบทำอะไรที่มันไม่ดีอยู่แต่ก็ไม่มีการเปิดเผยกับตัวเขาให้รับรู้เรื่องราวนะเนี่ยเขาก็ระแวงสงสัยคุณเช่นกันก็ขอให้มองตรงจุดนี้แล้วก็หันมาแก้ไขลุกมาพูดคุยตกลงกันให้ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกให้คุณอะมองแล้วก็ใส่ใจกับเรื่องความรักที่มันมากขึ้นนะถึงแม้ว่าคุณจะให้ความทุ่มเทกับเรื่องการงานการเงินความเป็นอยู่ แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยปละละเลยในเรื่องความรักนะครับเนี่ยเพราะมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมานะ คุณควรจะ weight balance ในการใส่ใจสิ่งต่างให้มันดีๆสักนิดหนึ่งนะ อืมไม่ว่าจะทำอะไรทุ่มเทกับอะไรก็แล้วแต่ก็อย่าลืมหันมาใส่ใจดูแลในเรื่องความรักกันเอาไว้นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ อืมหน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเป็นการให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าไม่ค่อยมาทุ่มเทกับความรักแล้วอะ เมื่อก่อนคุณอาจจะมีคนที่คุณชอบหรือว่าสนใจมองเขาอยู่นะแต่ว่าความรักต่างๆเนี่ยมันคงไม่สามารถเดินหน้าไปได้หรือเปล่าหรือไม่ก็ มันมีอะไรที่คุณต้องไปทุ่มเทจัดการกับสิ่งนั้นมากขึ้นนะ เนี่ยไพ่ Wheel of Fortune นะความรักความรู้สึกที่มันเคยมีตรงจุดนั้นนะมันเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ แล้วเป็นไพ่ Devil อะซึ่งอาจจะเป็นปัญหาที่คุณนะมีความรักและหลงกับตัวเขามากนะจนทำให้คุณหวังกับตัวเขามากเกินไปอะแต่แล้วความรักมันก็เดินหน้าไม่ได้นะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือมันเป็นความรักที่มันไม่ค่อยดีกับใจคุณสักเท่าไหร่อ่ะคุณรู้สึกไม่โอเคกับมันนะไพ่ Devil เนี่ย แล้วถ้าหากว่ามันมีเรื่องธุระหน้าที่อะไรที่คุณต้องไปเดินหน้าทำกับมันเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับบ่วงที่ผูกคุณเอาไว้อ่ะที่มาเป็นพันธนาการคุณไม่ให้เดินหน้ากับความรักได้นะ เนี่ยแล้วก็เป็นไพ่ The Fool ตอนนี้มันก็จะเป็นการแยกตัวมาอิสระกันสักนิดหนึ่งนะไม่ค่อยอยากจะให้ความสนใจในเรื่องความรักหรือมีคู่ครองอะไรกันสักเท่าไหร่แล้วอ่ะอยากใช้ชีวิตอย่างสุขสบายใจเดินหน้าทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการในจุดนี้นะ แล้วก็เป็นไพ่ Empress มันเป็นเรื่องสถานะความมั่นคงความเป็นอยู่ในชีวิตอ่ะต้องมาใส่ใจดูแลในเรื่องความมั่นคงความเป็นอยู่ของตัวเองก่อนนะในช่วงนี้อ่ะหรืออีกแง่นึงก็คือ คนที่คุณมองอยู่เนี่ยอาจจะมีสถานะที่ต่างกันก็ได้อ่ะคุณหรือเขาเนี่ยอาจจะมีคนใดคนหนึ่งอ่ะที่มีสถานะที่สมบูรณ์มั่นคงกว่าอีกคนหนึ่งอ่ะมันเลยทำให้เป็นการยากที่จะเดินหน้าทางด้านความรักไง ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง อืมคำแนะนำจากไพ่ใบนี้ เขาบอกว่าปัญหาต่างๆทางความรักที่เกิดขึ้นมามันเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่าครับมันเป็นเหมือนกับเงื่อนไขอุปสรรคที่คุณเป็นคนหยิบมันมาเป็นข้ออ้างในการไม่เดินหน้ากับความรักขึ้นมาเองอะ เพราะไพ่เขาบอกให้คุณเนี่ยขจัดสิ่งที่มันขัดขวางทางด้านความรักของคุณออกไปอะยกอุปสรรคนั้นออกไปจากใจคุณนะ เนี่ยแล้วก็มามองกับความรักแล้วก็เดินหน้ากับมันดีกว่าถ้าหากว่าจริงๆแล้วคุณรักและชอบเขามากอะ ทุ่มเทเดินหน้ากับมันไปก่อนอะไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาดีหรือไม่ดีอะ มันก็ยังดีกว่าที่คุณเนี่ยจะเป็นฝ่ายถอยหนีแยกออกมาเองเลยโดยที่แบบว่ายังไม่ได้ทำกับมันอย่างเต็มที่นะ อืมก็ขอให้คุณพบเจอสิ่งดีๆพบความสำเร็จในด้านความรักนะ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้างครับ อืมหน้าไพ่คนมีคู่เนี่ยผมก็มองไปได้สองทางนะไม่ว่าจะเป็นการรักษาความรักเอาไว้หรือว่าจะเดินมองหาสิ่งใหม่ๆไปเลยเนี่ยแต่คีย์หลักสำคัญมันคือไพ่เดทนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกับตัวคุณนะ คุณอาจจะเลือกตัดจบกับปัญหาเรื่องราวที่ไม่ดีทางด้านความรักที่มีกันมานะ แล้วก็เดินหน้าต่อสู้ฟันฝ่าไม่ยอมแพ้กับปัญหาความรักที่มันเกิดขึ้นนะ เนี่ยแล้วก็ยังรักษาความมั่นคงทางความรักเอาไว้ แปดเหรียญเนี่ยก็เป็นการยังพยายามเดินหน้าทุ่มเทกับความรักไม่ย่อท้อกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือหากว่าความรักของพวกคุณเนี่ยมันมีสิ่งที่แย่มากจนคุณรู้สึกว่ามันเดินหน้าต่อไปไม่ไหวแล้วเนี่ยคุณก็จะตัดจบกับปัญหาเรื่องราวแย่ๆไปเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็จะเริ่มออกเดินทางไปสู่สิ่งที่ดีและมั่นคงกับตัวเองขึ้นนะไปให้ความสำคัญกับเรื่องหน้าที่การงานมากกว่านะครับ อืมทีนี้เรามาดูกันครับว่าไพ่ออราเคิลจะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ก็พูดถึงการถอยหนีแยกจากออกมานะ ตรงเนี้ย ถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งแย่ๆทางความรักจริงๆที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วก็ไม่ไหวอีกแล้วเนี่ยคุณก็ควรจะถอยหลังออกมาแล้วก็ยอมแพ้กับมันไปดีกว่า ไปเดินหน้ามองสิ่งใหม่ๆดีๆที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีคุณค่ากับตัวเองมากขึ้นนะ หรืออีกแง่หนึ่งถ้าหากว่าคุณยังอยากรักษาความรักครั้งนี้เอาไว้อยากที่จะเดินหน้ากับเขาต่อไปเนี่ย หากมีปัญหาความขัดแย้งกันนะคุณก็ไม่ควรจะไปพยายามต่อสู้เอาชนะตรงจุดนี้นะคุณจะเป็นฝ่ายยอมแพ้ก็ถอยหนีออกมาดีกว่าไปทุ่มเทมองสิ่งอื่นเพื่อพักตัวพักใจจากปัญหาที่มีเบี่ยงเบนความสนใจไปด้านอื่นซะนะครับยอมเป็นฝ่ายถอยออกมาเพื่อรักษาความรักเอาไว้ดีกว่า อืมก็ขอให้คุณพบเจอกับหนทางที่ดีด้านความรักพบความสุขกันนะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ